วันนี้เราจะมาตำส้มตำเองครับ
ขยับมาอีกครับ ตำยังไงใส่พริกอาทิตย์ใส่พริกแค่ นี้
ฮะ
<laughs>
อีกใส่อีก
พอแล้วเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินแล้วก็ตำ มะละกอ ระวังเข้าตา
เอาพริกอีกนิดนึงแม่
กระเทียมนิดนึง ตามดีๆนะเข้าตานะ แม่ใส่น้ำตาลเข้าไปด้วย ตำให้ละเอียด ใส่น้ำตาล ตำให้โดนพริกโดนกระเทียม โอเค ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศครับ
มะเขือเทศใส่เยอะๆเลยแม่
พอละแค่นั้นแหละแล้วก็มะนาว แป๊บนึงก่อนลูกแป๊บนึงก่อน ใส่มะนาวเข้าไป ปลาร้าอาทิตย์ชอบกินปลาร้าใช่ไหมอย่าพึ่งเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่ตา เดี๋ยว แล้วก็ใส่เส้นมะละกอ เอาช้อนมาคนด้วย อย่าลืมตาขนาดนั้นนะเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตัวเองนะ
แม่ตำส้มตำเองสนุกมาก
พอแล้วลูกพอละ อย่าแรงเกินอ่ะเอาช้อนคนอย่างนี้
โอเค ใส่กระเทียมลงก่อนสิ
รสชาติเป็นไง
ไม่เผ็ดอ่ะ
ไม่เผ็ดแล้วมันขาดอะไรล่ะหวานพอยังเปรี้ยวพอยังน้ำปลาใส่ยัง
น้ำปลาไม่ใส่
ใส่ไหมหน่อยนึงไหมหรือมันเค็มละ
ใส่ ใส่
โอเค หยอดหน่อยนึง
แม่มันยังไม่เผ็ดเลยอ่ะ
ไม่เผ็ดก็พอแล้วลูก กินเผ็ดมากก็ไม่ดีแต่กินเผ็ดก็ต้องกินโค้กของแม่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะขอตัวกินส้มตำก่อนนะครับ
ขอตัวกินส้มตำก่อนนะครับบ๊ายบาย